ก็วันนี้ครับผมก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่าอยากจะดูวิธีการ เอาท่อนะฮะ คว่ำท่อลงจากแบบจะทำยังไงคว่ำท่อลงอย่างแบบนี้นะ ตัวนี้หล่อเมื่อวานครับหล่อเมื่อวาน สามารถกิ้งได้ครับหล่อเมื่อวานตอนเช้านะเช้าของเมื่อวานก็ครบ24ชั่วโมงแล้วครับ ก็สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม ก็วันนี้นะผมก็บรรยากาศนะฮะฝนตกครับเมื่อคืนครับ ตอนนี้ก็คานรั้วคาร์บอยแล้วผม ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้หล่อนะผมเพราะว่าตอนนี้เร่งงานพวกเสาอยู่นะ นี่ฮะเสาพวกนี้บรรยากาศฝนตกครับเมื่อคืน ก็หญ้ากำลังขึ้นครับผม ก็วันนี้ครับผมก็ได้ มีคอมเมนต์หนึ่งนะฮะบอกว่าอยากจะดูวิธีการ เอาท่อนะฮะ คว่ำท่อลงจากแบบจะทำยังไงคว่ำท่อลงอย่างแบบนี้นะ คว่ำลงแล้วกิ้งลงนะฮะจะทำยังไงแล้วก็ทำยังไงให้ปากมันไม่แตกนะ ปากมันไม่แตกนี่ปากลิ้นตัวนี้นะมันไม่แตก เดี๋ยวมาดูกันครับผมตัวนี้ท่อเพิ่งหล่อเมื่อวาน ฮะจะทำการแกะแล้วก็ทำการหล่อใหม่นะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาดูครับวิธีการเอาลงนะ สิ่งแรกที่จะต้องมีในการคว่ำท่อลงนะก็คือยางรถยนต์นะครับผม ยางรถ6ล้อนะยางรถที่เปลี่ยนออกจากรถ6ล้อของผมนี่แหละนะครับ สิ่งแรกที่เราจะต้องมีนะครับ สิ่งต่อไปก็คือไม้ครับผม ไม้ที่ใช้งัดปากท่อนะฮะ บริเวณที่มันจะแตกมันจะแตกตรงบริเวณไม้ที่ใช้งัดนี่แหละครับผม แต่เราเลือกใช้ไม้แบนนะฮะแล้วก็มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งครับเพื่อไม่ให้ท่อมันปากท่อมันแตกนะ เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าจะเอาลงยังไงนะครับ นี่ครับก็ล้มลงมาแล้วครับในการล้มท่อนะ ก็ดูสังเกตดูปากฮะ ตรงที่มีรอย รอยไม้นะฮะจะไม่มีการแตกนะเพราะว่าเราทำการงัดขึ้นมาแล้วก็เราถอดไม้ออกนะ ถ้าเรางัดมาแล้วก็ทิ้งลงมาพร้อมไม้ฮะรับรองครับแตก 100% ครับตรงนี้นะปากตรงนี้แตกออกไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับผม แล้วก็เหตุผลที่ใช้ไม้นะเพราะว่ามันมีความยืดหยุ่นนะครับผมมีความยืดหยุ่น แล้วก็มันไม่แข็งมากนะฮะเวลามัน เสียดสีกับตัวปากท่อนะฮะมันจะไม่ทำให้ท่อมันบินมันแตกนะ ต่อไปนะครับก็จะทำการเอาลงจากยางนะครับผมแล้วก็กลิ้งลงมาเก็บไว้นะครับผม เพื่อที่จะรอให้มันแห้งแล้วก็เอาไปส่งนะตัวนี้รอเมื่อวานครับรอเมื่อวาน สามารถกลิ้งได้ครับรอเมื่อวานตอนเช้านะเช้าของเมื่อวานก็ครบ24 ชั่วโมงแล้วครับ เรามาดูครับ นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับผมเอาลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เช็คปากดูดิแตกอะไรตรงไหนไหมครับไม่มีรอยนะ มีรอยแตกรอยบินนะครับ ลองเอาไปใช้ดูครับเทคนิคนี้นะ สำหรับใครที่ ยังเพิ่งเปิดร้านใหม่นะเพิ่งเปิดร้านใหม่แล้วอยากรู้วิธีการ เอาท่อลงยังไงนะฮะท่อใหญ่ๆพวกนี้ เราไม่จำเป็นต้องใช้รอกใช้เครนนะครับเราใช้คนนะฮะ มาดูตัวนี้นะตัวนี้ฝนตกลงเมื่อคืนครับ สนิมเลียแล้วครับ เราต้องทำการหล่อให้หมดนะ เพราะว่าตัวปอกนะฮะถ้าปิดปอกถ้ามันขึ้นสนิมเริ่มขึ้นสนิมแล้ว เราควรหล่อให้มันหมดนะครับถ้ามันโดนฝนนะ แต่ว่าอันนี้เป็นสนิมเลียครับยังไม่กินนะเพราะว่าทำไมถึงรู้นะฮะเพราะว่า เราเอามือลูบๆออกใช่ไหม เอามือลูบๆเอาผ้าเช็ดออก สนิมมันก็หลุดแล้วฮะ นี่ครับเห็นไหมครับ มันหลุดแล้วอันนี้เป็นสนิมแดง มันฝนตกมาเมื่อคืนนะฮะแล้วก็ ตากฝนทั้งคืนนะฮะเช้ามามันก็เกิดสนิมขึ้นมาแต่เราก็สามารถ นั้นได้สามารถ ลบออกได้นี่ครับผมจะลบให้ดู เอามือลูบๆอย่างนี้ออกแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับ สนิมเลียครับไม่ใช่สนิมกิน ยังไม่กินเหล็กครับแต่เลียเฉยๆ แต่ปล่อยไว้ไม่ได้นะครับปล่อยไว้มันก็จะเกิดสนิม จับแน่นนะฮะ ดังนั้นก่อนที่เราจะใส่ปลอกเราก็ต้องทำการเอาผ้ามาเช็ดนะฮะมาเช็ดหรือเอามือเนี่ยลูบก่อนใส่ถุงมือเนี่ยลูบไปเลย นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ แต่ถ้าออกมาเท่าไหนต้องรอให้มันหมดเท่านั้นนะปลอกนะเพราะว่ามันอยู่ในโกดังผมมันก็ไม่โดนฝนหรอกแต่ว่าเอาออกมาใช้นะตัวนี้มาโดนฝนมันก็ต้องรอทั้งหมดนะครับ ส่วนท่อชุดนี้น่าจะเป็นท่อ80ถนนนะครับ80คูณเมตรนะครับความกว้าง80ยาวอยู่ที่เมตรหนึ่งจะใหญ่กว่าท่อนี้นะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยได้หล่อเพราะอะไรเพราะว่ามันเปลืองปูน <laughs> ต้องมีคนสั่งนั้นจึงจะหล่อแต่ว่าก็จะหล่อขึ้นสต็อกนะครับแล้วก็หล่ออัดไว้ไม่ให้มันแบบมันเกิดสนิมนะฮะ ถ้าใครมีแบบเก่าๆควรจะหล่ออัดไว้นะครับทาน้ำมันชุ่มๆไปเลยแล้วก็หล่ออัดไว้เลยนะครับผม ไม่ให้ เกิดสนิมกับแบบนะฮะ นี่หล่อแล้วก็อัดไปแบบนี้เลยแล้วก็ปล่อยไว้เลยครับหล่ออัดแบบนี้ เวลาเราจะใช้งานเราก็มาแกะออกนะฮะข้างในข้างนอกอะไรจะไม่เป็นสนิมเพราะว่า เราตัดอากาศไม่ให้เข้าไปสัมผัสกับเหล็กนะฮะ ทำให้แบบไม่เกิดสนิมนะครับ ข้างนอกเราก็ชโลมน้ำมันฮะทาไว้นะครับผม ตัวนี้ก็ยังไม่ชโลมน้ำมันทาแต่เราจะทำการหล่ออยู่ฮะ โอเคครับพี่น้องครับก็สำหรับคลิปนี้นะก็คงจะมี เพียงแค่นี้นะเพราะว่าจะมาถ่ายวิธีการ ล้มท่อลงนะฮะล้มท่อลง เพื่อที่จะทำการหล่อใหม่นะฮะเพราะแบบ มีตัวเดียวนะต้องทำการล้มท่อนะฮะล้มท่อฐานอยู่นี่ ล้มท่อลงแล้วก็ทำการแกะแบบตัวนี้นะครับ แบบท่อ60คูณเมตรนะฮะออกมาเพื่อทำการหล่อใหม่นะครับลูกค้าสั่ง6ท่อครับตอนนี้ได้3แล้วอยู่ในแบบนะครับ ก็ต้องใช้เวลาหล่อทั้งหมดเช้าเย็นเช้าเย็นนะ ก็ใช้อยู่ทั้งหมด3วันนะครับผม ตอนนี้ก็ เหลืออีก3ท่อนะอีก1วัน ไม่ใช่อีก2ท่อเพราะว่าเราหล่อวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ก็เสร็จครับพรุ่งนี้ก็หล่อเสร็จแต่ว่าเราก็เผื่อมันแห้งมันไหลหน่อยนะ นัดลูกค้าอย่าไปนัดเร็วนะ นัดไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะ ถึงว่าแค่6ท่อแต่ก็ต้องนัดไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับเผื่อมันแห้งมันแข็งเพราะว่าของมันหมดสต็อกครับช่วงนี้ครับต้องทำการหล่อขึ้นใหม่นะครับ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับสำหรับใครสนใจในงานแบบนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ